รอวันนี้ว่ามีกิจกรรมอะไรมั่งเกี่ยวกับวันครบรอบของการก่อตั้งสำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 สุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะก็วันนี้ใช่ไหมพี่เศร้าแกรนค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันดีและสุขสันต์วันเกิดแล้วนะคะสปค.5สุราษฎร์ธานีเข้าสู่ปีที่71กันแล้วนะคะโดยในปีนี้ค่ะดร.ธีรพงษ์แพชรัตน์ค่ะผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต5นะคะท่านก็ได้มีการกำหนดนะจัดงานวันครบรอบการก่อตั้งสำนักประชาสัมพันธ์เขต5สุราษฎร์ธานีปีที่71ค่ะในวันนี้เลยพฤหัสบดีที่20
ก็มี ใช่ค่ะ
มีนาคม 2568 การจัดกันที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต5ค่ะเพื่อที่จะบ่งบอกนะว่า71 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีความมุ่งมั่นค่ะพี่เศร้าแกรนในการที่จะสร้างสรรค์นะและกาเผยแพร่ข่าวสารครอบคลุมพื้นที่7จังหวัดภาคใต้ตอนบนให้มีการเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วถูกต้องและก็ชัดเจนค่ะและการมีการสร้างความน่าเชื่อถือในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนรวมไปถึงเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศเรากันค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะกิจกรรมที่มีก็คือมีพิธีบวงสรวงพระภูมิเจ้าทีและสักการะพระอินทร์กิจกรรมอดีตสู่ปัจจุบันความผูกพัน 71 ปีโดยนางพิชยาเมืองเน่าประธานชมรมข้าราชการเกษียณของสปค.5และอดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์รวมถึงกิจกรรมต่างๆมากมายให้มารวมตัวกันวันนี้เราจะได้พัฒนาศักยภาพของพนักงานของเราไปด้วย